ความดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะ ผมขออนุญาต อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งได้รับสั่งไว้เมื่อหลายปีก่อนนะครับว่าการทำความดีเนี่ย เป็นของที่ไม่ล้าสมัย การทำความดีเป็นของที่ไม่น่าอาย การทำความดีไม่ใช่ของที่ยากเย็น แล้วก็การทำความดีเนี่ยให้ผลคุ้มค่าเสมอเนี่ย ถ้าจะแปลงเป็น ให้เข้าใจง่ายๆก็คือ การทำความดีนะเป็นของที่น่าชื่นอกชื่นใจ การทำความดีเป็นของที่ทันสมัยเสมอ การทำความดีทำง่าย ทำได้ทุกที่ และที่สำคัญคือการทำความดีนั้นให้ผลอย่างน้อยที่สุดก็ทางจิตใจแก่ผู้ที่ประพฤติดีเองนะครับ ในส่วนหนึ่งของ พระบรมราโชวาทองค์นี้เนี่ยได้รับสั่งว่าการตอบแทน ของความดีนั้นน่ะ ทรงคุณค่าไม่เปลี่ยนแปลงแต่ค่านิยมของ ความดีเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ ผมอยากให้พวกเราเนี่ย คงค่านิยมที่ยกย่องความดีเพื่อให้คนทำดีเนี่ยได้ทำดีอยู่ตลอดไปนะ
สู่ทศวรรษใหม่แห่งรอยยิ้ม โตโยต้า ขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีค่ะ รายการแทนคุณแผ่นดินมาพบกับคุณผู้ชม ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงทางคมชัดลึกทีวีแห่งนี้ค่ะ และวันนี้เรายังคงนำเสนอแบบอย่างของการดำเนินชีวิตที่มีคุณค่าของคนดี ผู้ที่มีความคิดริเริ่ม มีมุมมองนอกกรอบ และนำมาซึ่งการทำประโยชน์ให้กับสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ เพื่อที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชม ได้เกิดการเรียนรู้ปลูกฝังจิตสำนึก และสร้างแรงบันดาลใจในการทำความดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ในชีวิตประจำวันของทุกท่าน ส่วนใหญ่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางอย่างแน่นอน ยิ่งสังคมเมืองจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เช้าก็ต้องเร่งรีบออกจากบ้านไปทำงานหรือไปโรงเรียน เย็นก็ต้องเดินทางกลับบ้าน จึงต้องมีการใช้รถใช้ถนนกันทุกวัน และสิ่งที่ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย เช่นกันก็คือเรื่องของการจราจรที่ติดขัดค่ะ จึงมักจะเห็นผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดความหงุดหงิด อารมณ์เสีย ผลที่ตามมาก็คือความเห็นแก่ตัวในการใช้รถใช้ถนน ถึงขั้นร้ายแรงบางครั้งเนี่ยตะโกนด่าทอใส่กันเลยก็มี ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาระดับประเทศที่รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นผู้รับผิดชอบแก้ไข ประชาชนทั่วไปไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องให้ความรับผิดชอบมากนัก แต่ทำไมภาระอันหนักอึ้งจึงมาตกอยู่กับชายผู้นี้ และนี่ค่ะคือชีวิตของผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่รายการแทนคุณแผ่นดินวันนี้จะนำเสนอค่ะ เขาใช้ชีวิตอยู่กับรถอยู่กับถนนและการเดินทางแต่ไม่ใช่เพื่อการท่องเที่ยวนะคะ เขามีอาชีพหลักคือกระเป๋ารถเมล์ค่ะ และด้วยความที่มีอัธยาศัยที่ดีมีใจบริการให้กับผู้โดยสารอย่างดี ก็เลยได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นของขสมก.ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าหลังจากงานอาชีพหลักในแต่ละวัน หลังจากการฉีกตั๋วรถ หลังจากการถือกระบอกเงิน เขายังมีจิตใจช่วยเหลือสังคม เป็นงานที่เป็นจิตอาสาจริงๆ แม้จะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งของสังคมก็ตาม แต่ว่าเขาจะช่วยเหลือในด้านไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชีวิตของเขากันค่ะ เอาละค่ะเรามาถึงรถเมล์สาย 59 ค่ะ เส้นทางรังสิตสนามหลวงนะคะ เป็นรถเมล์สายยาวข้ามกรุงเทพมหานครทีเดียวค่ะ และที่นี่เป็นที่ทำงานมากว่า 35 ปีของคนดีแทนคุณแผ่นดินวันนี้ที่เรามานำเสนอก็คือคุณลุงจำรัส แซ่ลิ้ม หรือที่เรียกกันว่าลุงตี๋ไปคุยกับคุณลุงบนรถกันนะคะ ลุงตี๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หนูมาพบไม่ผิดคนนะคะ
ใช่ครับไม่ผิดคนครับ
แล้วตอนนี้คุณลุงทำอะไรเนี่ยนั่งถือไม้กวาดอยู่ด้วย
อ๋อลุงกวาดรถพอดีมันเหนื่อยกับลุงมานั่งพักผ่อน
อ๋อก็คือพวกนี้ตอนนี้เหนื่อย
รถ เหนื่อยครับ
ลุงอายุเท่าไหร่แล้ว
56ครับผม
56
ครับผม
ก็อีก4 ปีสิเนาะที่จะเกษียณ
ครับทีนี้เกิดวันที่1 ตุลา พอเห็นเขาทาง ข้างบนเขาบอกว่าถ้าใคร1 ตุลาวันเกิดขสมกเขาเพิ่มมาอีกปีก็เป็น5 ปี
อ๋อ
ครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนผมก็ไม่ทราบ
งั้น ของลุงก็เลยอาจจะได้แถมอีก1 ปี
ครับผม
<laughs> เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับ
ลุงทำงานตรงเนี้ยมากี่ปีเห็นคร่าวๆเขาบอกว่าประมาณ35 ปี
ครับผม
ลุงมาทำงานยังไงตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ลุงตั้งแต่แรกเหรอลุงขายไอติม
อืม
แล้วก็
ไอติมอะไรไอติมปั่นนะ
ไอติมแท่งครับ
ไอติมแท่ง
ครับ อยู่สุทธิสาร
ค่ะ
แล้วขึ้นรถเมล์ของเอกชนสหายยนต์สาย 39เมื่อก่อนเป็นของเอกชนไง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วลุงก็ไปขายแถวสนามหลวงพวกในท่าตาม ท่ารถเมล์ที่สนามหลวง
ค่ะ
แล้วก็มีคนชักจูงให้ รู้จักเขาให้เข้ากระเป๋ารถ
ค่ะ
ลุงก็เขาบอกให้ไปสมัครลุงก็ไปสมัครที่กรมการขนส่ง
อ่ะ ค่ะ
สมัยก่อนนั้นเราสมัครง่ายๆเอาบ้านเลขที่ทะเบียนบ้านไป
ค่ะ
แต่ไม่มีวุฒิอะไรแล้วแต่เราจบป .4
อ๋อเอ้ยยังได้เรียน <laughs> อืม
แต่ได้เรียนนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็
ก็คือสมัครเสร็จเป็นยังไงเขารับเลยไหมคะ
สมัครเสร็จก็เราต้องเขารับแต่เราต้องหาคนค้ำประกันด้วยไง
อืม
ค้ำประกันเสร็จ ก็ฝึกงานพอฝึกงานแล้วก็ได้ขายตั๋วเป็นของเอกชนอยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ จากเอกชนก็มาเป็น มหานคร
อืม
รุ่นสมัยคึกฤทธิ์
ค่ะ
จากมหานครเป็นขสมก
ค่ะแล้วก็มาเป็นขสมกทุกวันนี้
ครับผม
สรุปพอลุงมาสมัครตั้งแต่วันแรกที่มายื่นใบสมัครจนถึงวันนี้ไม่ได้ไปไหนอีกเลย
ครับเขาผมทำบัตรขนส่งผมบอกว่า วุฒิการศึกษาแค่ป.4 ไง
อืม
แล้วก็เขามาถามวุฒิใบอะไรไม่มี
อ๋อก็
บอกเขาเฉยๆก็ลง
ค่ะ
นะจริงๆ แล้วก็
แล้วลุงอยู่มากี่สายแล้วคะหรือว่ามาสาย59นี้แต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นสาย59สมัยเอกชนนี้ช่วยเป็นรถเมื่อก่อนไม่มีรถแอร์วิ่ง 39 69น้องพี่น้ำ
อืม ก็เป็นรถร้อนๆที่เราเหงื่อไหลกันเนี่ยนะ
ครับผม
อืม
แบบโดดขึ้นโดดลงสมัยนั้นก็ รถน้อยถนนก็แคบ ไม่เหมือนสมัยนี้
ค่ะ อ่า
ขสมกตอนนี้ปรับปรุงเยอะ
อ่า
ครับผมจะมีรถปรับอากาศมาเพิ่มอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพื่อที่บริการประชาชนไง
อืม
แต่ว่ามันจะมีรถแดงเพิ่มด้วยไม่ทราบผมก็ไม่เพราะอย่างผมขึ้นรถแอร์ไม่ได้แพ้แอร์
อันนี้เราก็นะบริการคนมีรายได้น้อย
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
แล้วลุงทำมาเนี่ย ตื่นกี่โมงมาทำงาน
มาทำงานก็ถ้าเป็นของขสมกครับตอนนี้ระบบเป็นล็อก ใครล็อกต้นล็อก บ่ายกะเช้าเงี้ยแล้วล็อกที่เท่าเป็นกะเช้ากะบ่ายแล้วใครล็อก
อ๋อมันเป็นกะเป็นกะกะ ค่ะ
ตี 4:30 ตี 5อะไรเงี้ยตามล็อกแล้วก็ไปตามล็อกนะฮะถ้าตกล็อกก็รอเบอร์ก็ไม่ได้ขึ้นรถเลย
อืม อ๋ออ่ะแล้วโดนหักเงินไหม
ไม่หักบางทีก็เราต้องลาบ้าง
ก็ต้องถ้าไม่ลาก็ต้องใช้หนี้ละใช้เวร
ลาถ้ามีลา มาครับ ว่าเป็นขาดงานไปไงเราต้องเขียนใบลา
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
อ่าแล้วเดี๋ยวลุงตอนขึ้นมาทำงานบนรถเนี่ยลุงใส่เสื้ออย่างนี้เหรอ หรือว่าต้องถอดออก
ผม ไม่เวลาทำงานมาทำงานผมก็ใส่อย่างนี้เวลาขึ้นรถผมก็ถอดออกเลยเวลาปฏิบัติที่
อ่า อ๋อก็เป็นยูนิฟอร์มของขสมก
ครับผม ครับผม
ก็อยู่ในระเบียบทุกอย่างแล้วหน้าที่หลักของลุงต้องกวาดรถด้วยเหรอ
ไม่ใช่กวาดรถหรอกครับไม่เคยครับคือว่า เพราะว่าบางทีรถมันสกปรกเราต้องกวาดบางทีเงี้ย
อืม
เพราะเราต้องกวาดรถเพราะมีคนกวาดเขาไม่ค่อยกวาดกัน
อืม
ครับ
เราก็เลยต้องทำซะเองเลยดีกว่า
ครับครับผม
อ๋อหนูขึ้นมาหนูสังเกตเห็นตรงประตูรถจะมีป้ายมีอะไรเขียนอันนี้
อ๋อป้ายนี้โลโก้ ให้ผู้โดยสาร
อ่า
ดูครับเพราะว่า
ค่ะ
ลดการอุบัติเหตุการใช้โทรศัพท์ครับ
อ่า ค่ะ
การขึ้นลงรถประจำทาง
อ่าก็
พื้นที่ป้าย
อ่า แต่ลงท้ายคือขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขสมกขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับและผู้ใช้บริการ
อืม
ครับ
ลุงเหนื่อยไหมกับการทำงานมาในตั้งแต่แรกมาจนถึงวันนี้
เหนื่อยครับ
ท้อไหม
ฮะ
ท้อไหม
ไม่ท้อครับแต่ถ้าเราโดนกลั่นแกล้งใจเราสู้ตลอดเวลา
อืม ฉะนั้นแล้วทุกวันนี้ที่ลุงมาทำงานเนี่ย เจอผู้โดยสารแน่นๆมั้งไหม
มีครับ
มีโอ้หนูเคยเจอนะขึ้นรถมาแล้วผู้โดยสารแน่นๆอ้าวชิดในหน่อยชิดในหน่อยข้างใน
อ๋อ
ก็ไปไหนไม่ได้แล้วเป็นอย่างนี้ไหมของลุง
ไม่ฮะที่ไม่ผมต้องจัดระเบียบของผู้โดยสารผู้ใช้บริการที่เต็มที่นั่งหรือว่าที่ว่างเราก็เรียกเขาไปนั่ง
อืม
อย่างลูกเล็กเด็กแดงเขาขึ้นมามีข้าวมีของเราก็ช่วยเขาหิ้วขึ้นรถที่ว่าเขานั่นยกไม่ไหว
อืมอืม
หรือคนท้องหรือคนแก่หาที่นั่งให้เขา
ค่ะ
ถ้าพระขึ้นมาก็ นิมนต์ท่านนั่งแล้วขอผู้โดยสารที่ลุกให้ลุกมานั่งที่อื่น
อืมค่ะ
ครับผม เดี๋ยว เดินมาหน่อยแล้วรถเข้าไม่ได้ครับติดรถตู้ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วในระหว่างทางตลอดถนนหนทางนี่ จากเมื่อก่อนแรก ๆ ที่ลุงทำงานตั้งแต่รถเมล์เอกชนมาจนถึงวันเนี้ยณวันเนี้ยที่ลุงจะต้องจากรังสิตไปสนามหลวงเนี่ยการจราจรเป็นยังไงมันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ครับ ครับผม เปลี่ยนไปเยอะครับ
ยังไงลุง
ก็มีไฟแดงมั่งบางช่วงก็ไม่มีไฟแดง
ค่ะ
แล้วถ้าผู้ใช้บริการไม่ว่ารถในบนถนนเนี่ยท้องถนนคือเห็นแก่ตัว
อืม
ขับรถโทรศัพท์
อืม
เนี่ย
มันก็ยังมีอยู่เนาะ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุครับและประมาทนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาแต่ใจ
อืม
ครับผม
เอาแต่ใจยังไง
เอาแต่ใจ
ฉันจะไปฉันจะปาด
ผู้กว้างขวางเหมือนผู้กว้างขวางจะไปให้ได้ไปไวๆ
<laughs> เออเป็นนักปราชญ์กันหมดเลย
ถ้ารถเมล์รอรับผู้โดยสารอยู่บางคันก็บีบแตรจี้ไล่อย่างเงี้ยครับ
อืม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 
เลยมันก็บางคนขับบางคนก็เขาก็เฉยๆเพราะว่าต้องดูผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อยก่อนแล้วเราก็ต้องดูแลผู้โดยสารขึ้น
ค่ะ
ให้เรียบร้อยถึงจะปิดประตู
อืม ค่ะ เอาละค่ะ
ถ้าไม่ปิดประตูผู้โดยสารจะร่วงไป
ค่ะ
ถ้ารถคันไหน ประตูลมเสีย อ้าวบอกคนขับว่าเอางั้นไปแจ้งซ่อมจ้ะ แล้วก็
อา ลุงแล้วถ้าสมมุติว่า ผู้โดยสารยังไม่ถึงป้าย
ครับผม
ติดไฟแดงอยู่แต่ฉันจะลงแล้วอะ
ขอลงไม่ได้ครับ ห้ามลงนอกป้ายห้ามขึ้นนอก
ลุงดุไหม
ฮะ
ลุงดุไหม
ไม่ดูเราก็พูดตามเนื้อผ้า บอกว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยเดือดร้อนคนขับด้วยแล้วคนขับถูกจับด้วยฮะผิดระเบียบอีกนะ
อืม อืม
ในโลโก้ผมมีหมด
ค่ะเรื่องราวของลุงนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ การใช้ชีวิตในการเป็นกระเป๋ารถเมล์มากว่า 35 ปี แล้วก็ยังเหลือเวลาอีก 4-5 ปีที่จะทำอาชีพนี้ต่อไป ลุงก็บอกว่าทำงานเต็มที่มีเหนื่อยแต่ไม่ท้อ และ ชีวิตหลังจากนี้ล่ะค่ะที่บอกว่าจะไปทำงานเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมเพราะเรื่องของการจราจรการเดินทางมันมีปัญหาจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ
ลุงคนนี้ก็ดี ช่วยสังคมช่วยอะไรทุกอย่าง เลิกงานไปก็ ไปเป่านกหวีดตามถนน
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้แดดร่มลมตกแล้วค่ะเราจะมาติดตามภารกิจของลุงตี๋กันต่อนะคะหลังจากที่ลุงไปทำหน้าที่เป็นกระเป๋ารถเมล์แล้วค่ะหลังจากเลิกงานแล้วคุณลุงทำอะไรบ้างนะคะที่บอกว่าเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมนั้นมีอะไรดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่บ้านของลุงตี๋หลังนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคุณลุงทำอะไรบ้าง อ้าวลุงตีกลับมานานยังคะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับมาสักพักเลยครับผม
อ๋ออันนี้บ้านลุงเลยใช่ไหมคะ
บ้านผมครับ
แล้วหมาพวกนี้ล่ะคะ
หมานี่ไม่ใช่ของผมเขาอยู่ที่อื่น
ไม่ใช่ของลุงเหรอ
ครับ เขามาใส่
แล้วลุงมาเลี้ยงทำไมอ่ะ
ว่าเขามากินเลยเลยซื้อให้กินเลยครับ
อ๋อ ลุงซื้อมา
ทุกวันทุกวันฮะทุกวัน ไก่มั่งอะไรมั่ง
หลายตัวไหมเนี่ยลุง
ก็หลายตัวเดี๋ยวนี้มันมาน้อยหน่อยกลางคืนเยอะ
อ๋อ
เยอะจริงๆ แต่นี่ลูกอยู่
นี่ ตอนนี้ 3 ตัว
ข้างในอยู่ ข้างในอีกสองครับ
อ๋อยังมีอยู่ข้างในอีกลุงให้เข้าบ้านเลยเหรอ
ส่วนตัวลูกสองตัว ฮะ
ลุงให้เข้าบ้านเลย
อ๋อนี่ให้ตรงนี้ก็แล้วเดี๋ยวเข้าให้ลูกกินข้างในอีกครับ
อืมแล้วลุงไปเอาอาหารพวกนี้มาจากไหนถ้าไม่ซื้อ
ผม ซื้ออ๋ออันนี้ครับถ้าผมไปเลิกงานผมก็ไปซื้อกระดูกไก่ซื้อของไก่ แล้วก็ถ้าหัวอาหารนี่เราไปซื้อที่ร้านอาหารตลาดรังสิต
อืม อ๋อ
ซื้อทีละ3 โล
ลุงก็ทำแบบนี้ทุกวันเลย
ครับผม
โอ้ แล้วหมาทั้งหมดเนี่ย มันรู้จักลุงหมดเลยป่ะเนี่ย
รู้จักฮะเขาอยู่แถวเนี้ยมันไปไหน
นี่มันหมาในซอยตั้งแต่ไอ้นี่มาเลย
อยู่ในซอยเนี้ยอยู่แถวนี้ฮะ
อ๋อ
นี่ตรงนี้ กินนี่
เดี๋ยววันนี้น้อยหน่อยนะหนูมาเร็วไปใช่ไหมเลยเห็นแค่3ตัว
เอาอะไร น้อยหน่อยครับ ครับผมต้องคืนเยอะ
ลุงแล้วลุงอะไรได้จากไหนมาซื้อเลี้ยงเนี่ย
ครับผม อ๋อนี่เก็บของเก่าด้วยรายได้มาจากของเก่าแล้วก็เงินกระเป๋ารถเมล์ด้วย
ฮะ อืม
เราเก็บให้มา
อ๋อลุงก็เอาจากเงินเดือน
ครับ
เก็บของเก่าขาย
เก็บครับผม
พวก อะไร
ขายดีก็200-300เอง
เออพวกกระป๋องขวดน้ำอะไรเนี่ยเหรอ
ของมันไม่ของมัน เป็นสติกกระดาษใส่กระดาษอะไรเงี้ย
เดี๋ยวสิลุงเอาเวลาตรงไหนไปเก็บ
อ๋อเวลา เลิกจากงานจากเป็นกระเป๋ารถ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าในอู่รถแล้วก็ช่วงเรายังไม่ได้ขึ้นรถเราก็เก็บเห็นเขาทิ้งตามขยะเราก็เก็บใส่ถุงมา
อืม
เล็กๆน้อยๆสะสมไว้ แล้วก็
แล้วก็ใส่จักรยานที่ลุงจะคู่ชีพของลุงนี่ใช่ไหม
ใส่จักรยานมา ครับผม
อืม
แล้วเวลาเราเลิกจากงานแล้วเข้าบ้านพวกก็เอาอาหารให้มันกินอย่างนี้
แล้วพอเหรอลุงถ้าลุงเลี้ยงทุกวันไปซื้อหัวอาหารด้วยอะไรด้วยเนี่ย
ก็
พอเลี้ยงเขาเหรอคะ
แบบ บางครั้งเราก็ไม่พอ มีน้อยให้ตามน้อย
อ้าวไม่พอแล้วทำยังไงอะ
ก็รอ แบบ รอที่เรามีตังพอเราซื้อกระดูกให้ไก่กินกระดูกไก่
อืมอืมซื้อกระดูกไก่มาให้
ซื้อกระดูกไก่ แค่นั้นนะ
อ๋อ
ช่วงแค่ ซื้อทีก็20 บาท
ค่ะ
แต่บางที่เขาให้ฟรี
อ๋ออ้าวแล้วอย่างเนี้ยภรรยาคุณลุงไม่ว่าเหรอ
เขาไม่ว่าครับผมไม่ว่า มีแต่ให้ครับ
มีแต่ให้
เดี๋ยวเวลามาได้กระดูกไก่เยอะแล้วก็ เขาแบ่งให้กินถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อซี่โครงหมูมั่งอะไรมั่ง
อืม อืม
ซี่กระดูกที่เขามาแบบต้ม
ก็เหมือนคนเลยคือวันไหนเงินเดือนออกเงินเยอะหน่อยก็กินดีนิดนึง
ครับ ครับ ดีนิดนึง
พอเงินไม่มีก็ช่วยๆกันอดหน่อยนะ <chuckles> อ๋อแบบนั้นเลย
อดหน่อยอดหน่อยครับ <laughs> ครับผมอด
<chuckles> แล้ว
แล้วก็ให้มันก็ไม่ใช่อดอะได้กินทำน้อยมีน้อย
อ่า อืม
แบบพอเพียง
ค่ะ
ถึงจะเงินเดือนดอกก็พอเพียงพอให้เขากินครับผม
อ๋อ อุ้ยลุงนี่ก็ถือว่าภาระเยอะเหมือนกัน
โอ้เยอะครับไปแล้ว
เยอะ แต่ก็ไม่
ไม่มีเบียดเบียน
ทำไมลุงถึงคิดเลี้ยงมันเนี่ย
ไม่คือเขามาเรามีของเราสองตัวแล้วพวกนั้นก็มาใส่มาอยู่ใต้ถุนมาอะไรเขาเคยได้กินแล้วก็ให้
อ่า อ๋อ
มีเราก็แบ่งกันไป
อ๋อ อืม
ดูแล
ลุงแล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวลุงจะไปทำอะไรต่อลุงใช้เวลาในแต่ละวันอยู่กับพวกมันนานไหม
สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปโบกรถต่อ
หรอ
ครับผม
แล้วลุงไปบอกที่ไหนบ้าง
ออกจากนี้ไปก็ประตูน้ำจุฬา ไปเส้นสมุทร ถ้าหัวอาหารเราหมดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อละ ซื้อ 3 โล
อ๋อ อ๋อก็คือไปตอนไปโบกรถเลยก็แวะซื้อ
ซื้อเตรียมไว้เลย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวไปเนี่ยแต่งชุด
เดี๋ยวลุงต้องไปเซ็นอะไร
เซ็นชื่อในที่โรงพักว่าเราได้ช่วยงาน
อ๋อนี่ไม่ใช่อยู่ๆลุงออกไปหน้าปากซอยรถเยอะโบกเลยไม่ใช่
ครับ บางทีเราก็ไปก่อนแล้ว 4-5 ทุ่มเราก็ เซ็นตอนดึกบางทีก็เซ็นตอนเช้าแล้ว
อืม อืม อืมดีจังงั้นเอาละงั้นเดี๋ยวต้องให้ลุงไปล้างไม้ล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะ
ครับผม เดี๋ยวครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้อยู่หน้าบ้านลุงตี๋นะคะกำลังรอคุณลุงเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะใกล้จะเสร็จแล้วมั้งเพราะว่าคุณลุงบอกว่ามีชุดยูนิฟอร์มพิเศษที่จะต้องใช้ในการโบกรถด้วยอ้าวคุณลุงมาแล้วคุณลุงคะ
ครับผม
นี่เหรอคะชุดยูนิฟอร์มที่ลุงบอก
ครับผม
เป็นตำรวจเลย
ครับตำรวจเลยตำรวจปลอมๆ
อ๋อแต่ใส่ได้เหรอไม่ผิดกฎหมายเหรอลุง
ไม่ผิดทำมา32 ปีแล้ว
อ๋อเอามาจากไหนคะ
ครับผม ก็ บางโรงพักแต่ละโรงพักบางทีแต่ตำรวจบางคนเขายื่นให้มั่ง
อ๋อแหมอย่างนี้นี่เองถึงไม่ผิดเพราะตำรวจจัดการให้เสร็จเลย
ครับผม แต่โลโก้ทำเอง
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแล้วคุณลุงจากนี้ไปคุณลุงจะไปไหนต่อไปตรงไหนก่อน
ไปสน.ประตูน้ำจุฬาก่อนไปเซ็นชื่อ
ไปเซ็นชื่อคือทุกอย่างนี้ไปคือต้องเป็นหลักเป็นฐานเป็นการเป็นงานหมดเลย
กับท่านสารวัตร ครับผม
ไปเซ็นชื่อว่าเรามาเข้างานแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่ไปรับโอที
ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีรายได้เลย
อ๋อ
ไม่เขาไม่ได้เราผมไม่ได้เรียกร้องรายได้ตรงไหน
อ๋ออันนี้ก็คือแค่ให้รับรู้ว่า
ครับผม ไปเลี้ยงไม่ได้อะไร
เราไปเซ็นชื่อเพื่อที่จะมาทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะโบกรถ
ครับผม ครับผม
เอาเลยไปลุงงั้นไปกันเลยค่ะ
ครับผม
คุณลุงไปก่อนเดี๋ยวหนูจะตามไปในบัตรดลเชิญเลยค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ก่อนป้าจะมาอยู่กับเขาเขาก็ทำอยู่แล้วเขาชอบ บางเขาชอบทำเขาก็ปล่อยเขาไปแต่ก็เป็นห่วงต้องให้โทรมารายงานว่าอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนบางทีถีบรถไปไกล บางครั้งก็ไปนอนโรงพยาบาลเขาหามไปนอนโรงพยาบาลจักรยานน่ะ ถีบจักรยานไปรถเฉี่ยวหลายเที่ยวแล้วเขาชอบก็ยินดีสนับสนุนเขาเขา ทำเพื่อสังคม